เราจะมาทอดไข่ใส่ปู เอากันเน้นๆไปเลย ใส่กันกล้ามใหญ่ๆไปเลยจ้า ใส่ปูใส่ปู เราก็เอาใส่ลงไปในนี้เลยจ้า เอากล้ามใหญ่ๆกันไปเลยเพื่อนๆ เอา กินให้อิ่มหนำสำราญกันไปเลยจ้า เรามาทอดไข่ใส่เนื้อปู ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอด เอาคนๆให้มันเข้ากันก่อนเพื่อนๆไข่กับเนื้อปูคนให้เข้ากันผสมผสานอะไรเรียบร้อยสามเกลอก็ส่งไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาคนไข่คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปลงกระทะ เดี๋ยวเรามาทำไข่ปูกันจ้า ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน เนาะ เราใส่น้ำปลาลงไปหน่อยไหมเพื่อนๆน้ำปลาให้ความเค็มอร่อยอร่อย เราเหยาะน้ำปลาไปนิดหนึ่ง ยี่พอแล้วเราก็มาตีกันต่อจ้า ตีไข่กันต่อให้เป็นฟอง ให้เป็นฟอง เดี๋ยวเราจะเอาไปลงกระทะ กระทะกำลังร้อนๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยว รอกระทะร้อนอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็เอาไข่ไปลงตอนนี้เราตีไข่ให้มัน เข้ากันดี เราไปดูกระทะว่ามันร้อนไม่ร้อนไปดูกระทะกันจ้า ร้อนแล้วจะเอาไข่ลงไปแล้วเพื่อนๆไข่ลงไป คนกันเข้าไปจ้ากรอบนอกนุ่มในเลยจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องมาใช้สองตะหลิว ตอนนี้เราใช้เป็นตะหลิวเดียวกัน เร่งไฟหน่อยไฟแรงก็ไม่ได้ไหม้นะเพื่อนๆไฟอ่อนก็ไม่ได้จ้ามันไม่สวยไม่งามต้องไฟขนาดพอดีพอดี เราจะมาทำอะไรเนี่ยตอนนี้เราจะมาทำอะไร <laughs> เพื่อนๆเราจะมาทำอะไร ไข่โฮหรือเปล่าโอ้ เราต้องใช้สองกระทะจ้าเดี๋ยว อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวใช้สองกระทะใช้สองตะหลิวจ้าสองตะหลิว ว้าวไข่ปูของเราก็ได้แล้วครับผม ต้องใช้สองตะหลิวจ้าต้องใช้สองตะหลิวมาเรามาใช้อีกตะหลิวหนึ่งจ้า แบบนี้เราก็ได้กรอบนอกนุ่มในแล้วเพื่อนๆว้าวไข่ปูของเรากรอบนอกนุ่มใน เราก็ได้ไข่ปูกรอบนอกนุ่มในอีกแล้วเพื่อนๆ เกือบจะเสร็จแล้ว ไข่ปูกรอบนอกนุ่มในก็สำเร็จแล้ว เรามาจัดแต่งกันหน่อยจ้า เราก็ขาดไม่ได้จ้า สีเหลืองก็ต้องมีสีแดงสีเขียวด้วย เราก็ได้ไข่ปูแซ่บๆแล้วจ้า